ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังมะนาวพลายทองคำนะคะ ค่ะ โอ้ มะนาว อาบน้ำอย่างสนุกสนานเลย
โอ้ย
มะนาว โอ้ ทวน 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 ทองคำเล่นน้ำ น้ำกระเพื่อมเลย
โอ้ย
เอามุด มุด มุด ทองคำ โอ้ โชว์งวง โชว์งา เหมือนทองคำมุดน้ำ
ครับ ลงไป ไป ไป
เออ
นิ่ง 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 นั่น
พามาเล่นน้ำนะคะ ตอนเย็นๆ เนาะ เล่นน้ำ เล่นน้ำกันแล้ว พี่ทองคำ เอ้ย พี่มะนาว น้องทองคำ ดูทองคำ โชว์งาใหญ่เลย
ไป ไป แคบลง
อยากขึ้นละบอก บรรยากาศน้ำมูลบ้านที่บ้านนะคะ น้ำขึ้นนะคะ ตอนนี้น้ำขึ้นแรงมากเลยเนาะ น้ำขึ้น แม่น้ำมูลขึ้น วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ